เอ้ยเราต้องสามก่อนไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ไม่ต้องถ้ากินถ้าเป็นกินเนื้อไม่ต้องพี่
เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ เออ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 เข้าใจเข้าใจ
ถ้าสู้กับกินพืชต้องรอเขากินเนื้อไม่ต้อง
เข้าใจ หนีไปไหนแล้วล่ะ
นี่ไงข้างหน้าข้างหน้าอุ้ยพี่มันลอกเลียนไปรับไม่ได้รับไม่ได้ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้ มึงเรียนแบบกูเหรอ สีนี้มันสี
อ๋อ มันตามจะมากินตามเอ้ย ตัวนี้มันตัวเล็กนี่ คนละตัวกัน
เอ้า เอ้า ตัวใหญ่หาย
กัดสด กัดสดหมดเชื่อเบื่อทวง
กัดกัดกัดสดงดพ่อนกัดสดงดพ่อน
แล้วใครกัดตูดพี่วะเมื่อกี้
อืม ไม่ต้องสืบ
เดี๋ยวหน้าหมดไวเหมือนกัน
ไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ดีอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋อ
งับตูด งับตูด
อุ๊ยตกเขา
เอาเรียบร้อย
พี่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 
แอบ
เรียบร้อย
คิดว่าจะตามเหรอ
ใครบอกว่าเซราบินไม่ได้
พี่พ่อมันเรียกแล้ว พี่หมอทำไมพี่หมอตัวลายขนาดนั้นครับ
โดนงับตูดเมื่อกี้ใครไม่รู้วิ่งงับหลายดอกเลย
<laughs> ไม่ต้องถาม
งับเซราว่าให้กับเพื่อนใช่ไหมจู
งับจนเลือดเหลืองอะใครก็ไม่รู้
<laughs>
เซราเด็กเลือดแดงเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
แล้วงับแล้วงับไม่หยุดนะเหมือนหมันเขี้ยวอะเซราก็วิ่งอยู่ข้างหน้า
เออ เซราเด็กไง เซราเด็กไง น่าจะงับแรงกันนะ
อืม หางฮะ
ช่วงกำลัง
หางพี่ไม่ใช่บาร์บีคิวนะงับไม่หยุดเลย
กำลังขัดฟันอยู่
<laughs>
เฮ้ยเสียงเท้านี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มา เฮ้ยแมงวิ่งแมงวิ่งแมงวิ่งไล่มันไล่มันไล่มัน มาดิมาดิก็มาดิเออมา
ระวังอ้วกนะระวังอ้วกนะ
มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิโธ่มาเหอะมา อ๋อลงน้ำก็เสร็จดิ ตอนตอนตอนมันตอนมันพี่ดักหน้าแล้วพี่ดักหน้าไล่มาไล่มา
อ่ะลงน้ำ
อ่ะปล่อยปล่อยเขาว่าจะเป็น stamina หมดอ่ะรอฟาดตอนขึ้นรอฟาดตอนขึ้นรอฟาดตอนขึ้น
ตามสบาย
ตามสบายตามสบาย
เอาเต็มที่ไปเถอะพี่ไปลูกพี่พี่ไปเถอะพี่
ตามสบายครับพี่ เอา
เอาจม
อ้าว
เอา
อ้าว นี่อะไร
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันอาจจะบั๊กไงมันอาจจะลอยอยู่เออ
อ๋อนั่นนั่นว่ายอยู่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 นั่นไงว่ายอยู่ว่ายอยู่กำลังมาเกาะกำลังมากำลังมา
เออ มันอาจจะว่ายอยู่
ว่ายอยู่ว่ายอยู่ว่ายอยู่
น่าจะลอยอยู่แหละ แต่ว่าเราเห็นมันจมไง
พี่แต่ถ้าจมมันได้ลอยท่านี้นะ
ไม่ไม่มันอาจจะบั๊กไง เซิร์ฟมันอาจจะยังบั๊กอยู่
เนี่ยเนี่ยมาทางซ้ายแล้วเนี่ยมาทางซ้ายแล้วมาทางซ้ายแล้ว
ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่ต้องสายแต่เราดูถ้าเขาดับดิ้นเมื่อไหร่ก็ตอนนั้นแหละ
อ่าอ่าอยากเล่นน้ำก็แล้วแต่รอประหาหางประเคนน่ะ
พี่ พอขอถามคำนึงได้ไหมเราเล่นกินพืชใช่ไหม
เอาเรียบร้อย <laughs>
บอกแล้วจมจริง
ไม่ไม่ถ้าจมถ้าจมมันน่าจะตายไปตั้งนานแล้วสโน
ตลกไว้เยอะ เราโอทูไงเราโอทูหมดไง
โอ้โห ตาย
พี่ผมถามอีกครั้งหนึ่งนะเรากินพืชใช่ไหม
เซลา เซลาเซลาบินก็เห็นมาแล้วอันนี้เซลาว่ายน้ำ
เสียดายหน่วยซิลว่ะแม่ง
เซลาโดยซิล
โอ้คนรู้สึกยังไงวะพี่แม่กินทำตัวสามตัวไล่ตบกินเนื้อ ไว้ไล่ตบไว้ไล่กัด
อืม
เซราโตถึงขั้นไม่กล้ายุ่งเซราโตถึงขั้นวิ่งหนี
ไม่ต้องห่างฟาดกันแล้วตอนเนี้ย
หาง
อืม
หางไม่ได้ใช้เลยแม่ง หลักสูตรใหม่
น่ะตัวอะไรนั่งอีกแล้วนะดิบบี้ปะ
เฮ้ย เฮ้ยยังหลุดอยู่เลย
น่าจะดิบ อ้าวแล้วก็ไม่บอกเข้ามาแล้วนี่ไงกลับมาแล้วนี่
ตัวเบนยังเดินอยู่เลย
เดินมันก็เพิ่งเข้ามานี่
อ๋อ
พี่โกหกผมพี่บอกหลุดไปแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้าไม่ขึ้นตี้ไม่ขึ้นตี้
ตัวอะไรวะ อ๋อดิบบี้ว่าตัวอะไรมันนั่งชูคออยู่วะ
เอาปะล่ะตัวเดียวด้วย
เอาเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว
เอามาละ
คงบอกคุ้ม
พี่ต้องกดสามก่อนนะกดสามก่อนนะ
เออใช่ต้องกดสามก่อน โอ้โหใกล้ขนาดนั้นไม่ต้องสามแล้วมั้ง
สามก่อนโหพี่สามระยะใกล้เลยเหรอ
โอ้ย
วิ่งหนีเหรอ กัดตูด
โอ้ย <laughs>
ไม่เลือดไหลเลย
เจ็บเพราะฟาดกันเองนี่แหละ
ใช่เจ็บเพราะฟาดกันเอง
ไม่ได้โดนไม่ได้เกี่ยวกับมันเด้อ
เตะเตะบ้างนะเตะบ้าง เตะเตะเตะถีบถีบมันบ้างถีบมันบ้าง
ทีมอัลเทอร์เนททีมอัลเทอร์เนทซ้ายได้
เออเออถีบมันบ้างถีบมันบ้าง
โอ้
ถึกชิบเป่งเลย
ถีบ ถีบ
ก็ตุยตุยจะตุยจะตุย อ๋อเลือดเหลืองอยู่เลย
อ๋อกัดสดเลยเหรอ
ไม่ไม่ผมกดเสด็จกันเสด็จกัน
ถีบ ถีบ ถีบ
วาย
ถีบ ถีบฟรี
โอ้โห
ถีบฟรีอีสปอร์ต ถีบฟรีอีสปอร์ต
พี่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  พี่ผมพูดความจริงให้พี่ฟังได้ไหม
ฮะ ทำไมเหรอ
ถีบฟรีอีสปอร์ตพี่แม่งเข้าหน้าผมสามดอกเมื่อกี้นะที่พี่ถีบ ไม่เข้ามันเลยพี่
น้องหน้ามารับทำไม
อ๋อดูท่าดูท่าโอ้
โอ้ ดูท่าน้องนอนนี่
<laughs> ท่านอน
เซ็กซี่เชียว
เซ็กซี่
โหดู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 
โอ้
นอนค่อยนอนไขว้ขวาเอามือทาบอกเอ้ยเอามือแบบว่านั่นอะเขาเรียกว่าอะไรวะ กอดคออะ
เล็บยาวนะ ตัดเล็บบ้างก็ได้นะ
<laughs> เออตลกว่ะ
ต้องกดสามแล้วนะเมื่อกี้นะกดสามไหลสามเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่
ผมวีจังเยอะ
เลือดส้ม ดีนะอัพรีเลือดเร็วมา
เลือดเหลือง
ผมแดงเลยพี่
<laughs>
<laughs> น่าจะโดนเยอะ <laughs> โดนถีบไปสามที
โดนดิบี้เหรอ
ดูลาย ดูลายเราสองคนดิ
ไอโดนเยอะที่ถามว่าโดนดิบี้เหรอเปล่าโดนตีนพี่ตัวเอง
เออ
<laughs>
เออ
เฮ้ยอย่างหนักอะ
โอ้ยไม่มีสารอาหารแล้วเหรอแถวนี้
เยอะ เยอะเลยเนี่ย
มีแต่ใบไม้
เงียบเลยพี่
เนี่ย สามเหลี่ยมกับตัวเอสเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยผมก็สามเหลี่ยมมันขึ้น
เนี่ย อย่าลืมว่าเมื่อกี้หลุดนะเข้ามาใหม่มันก็เปลี่ยนแล้วนะ
อ้าวเหรอ แต่พี่หิวน้ำว่ะ
ของกินแม่งอยู่ไฮแลนด์แล้วเนี่ย
ผมก็หิวน้ำแต่ผมยังเลือดไหลอยู่ดิผมไม่ได้อัพ
ติดบีดอยู่อะแป๊บนึง อืม
ผมไม่ได้อัพ recover มา
อ๋อ นั่งพักกันไปก่อน
ครับ
เอ๊ะ น้ำอยู่ข้างหลังเราตรงนู้นนี่นานี่ไง เห็นน้ำแล้ว
อืม
เดี๋ยวไป
ผมอัพกันบีดมาแต่บีดแม่งไม่กันให้กูเลย
อืม
หรือว่าผมไม่ได้เลือดตกเพราะบีดวะพี่
<laughs>
<laughs>
ตรงนี้จะโดนเพราะกระแทกผมตรงนั้นแดงอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอโอเคแล้วแต่
เหรอ
พี่สู้เลย เขาเขาย่อเขาย่อให้เขาว่าย่อเขาว่าย่อ
ใช่เหรอเขากินอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เมื่อกี้เขากดย่อ
เราย่อทำไมเราย่อไม่ได้เราเตี้ยอยู่แล้ว
ผมไม่ได้ด่าผมนะมันเหมือนด่ามันเลย
อืม
ผมบอกว่าไม่แต่พี่ดูพี่ชายผมดิ
อ่า
สโนว์
ว่า
วิ่งอ้อมไปอีกทางนะครับ
รู้จักจรวดเปล่ารู้จักจรวดเปล่าอ๋อ
เราดูพี่ชายเราสิสโนว์
ลืมไปเลยว่าตัวเราโดดได้นี่หว่า
อืม
ไปโดนกัดทีเดียวผมแตกนะ
ก็ไม่ต้องไม่ต้องเข้า
ขอเป็นผู้ดีที่ชมแล้วกัน
อ่านตกเข่าตายไหมอ่าน
ใครอ้วกอ่ะ
กดแว้น
อ่านไซคิก
ตัวเล็กดีว่ะ
ไซคิก
อ้าว พี่มอสตามคนละตัวด้วยนะ
ฮะ อ่านอ่านโอ
โด้น
เตะเตะ อ่า
<chuckles> แว้นแว้นแว้นโอ้เตโกมา
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น หนีไปไหนจะหนีไปไหน กัดตูดไปเป็น งำ
<laughs> เอาหาย
อยู่นี่อยู่นี่มันจุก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 ไปทางขวา
หายไปไหนวะหายไปไหนวะลงลง ลืมเปิดแสง
อ่างำ งำ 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 งำ
พี่ผมจะโดนแบทแบบว่าผมมาตบผมมาฆ่าตัวเล็กตาย
งำ งำ
ไม่
งำ งำกัดโดนรัวกัดโดนรัว
ไม่ใช่ไหม
<laughs>
งำ งำ งำ
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
อยากไปดูภาพ
อัดคลิปด้วยก็ดีนะ <chuckles>
งำ งำ
ได้ข่าวอัด
งำ งำ
อัดอยู่แล้วเหรอพี่มอสอะไม่อาจเป็นไปไม่ได้หรอก
งำ
อืม
พี่นี่คือคนบอกไม่ชอบเรื่องกิน
เตะ
โอ๊ย <chuckles>
พืชดู enjoy สุดในกลุ่มนะผมว่า
เออ
งำ งำ
<chuckles> ทำไมเขา enjoy จังวะ
งำ
enjoy สุดในที่นะบอกคนคนบอกว่าอยากได้กินพืชอะ
งำ งำ งำเตะ เตะเอาไปไหนแล้ววะไปนู่นแล้วทางขวาทางขวา
อู้นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาไปไหนแล้ววะ
นี่นี่นี่ทางผมทางผมทางผมตามตามอยู่
เออเออเออเห็นมันเลี้ยวมาทางขวาน่ะ
เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่แม่งหักหัวกลับ
อืม อ้าวหาย
อ้าวไปไหนแล้ววะ
เอา
แม่ง แม่งเอ้ยสับหลอกเวนี่ พี่ไม่ได้เอาเทเน็ตคลิกซ้ายไปหรอมันจะได้เลือดไหล ไม่ทรงนี้กูว่ากัดอย่างเดียวเลยงำงำเลยนะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวนะมันเห็นเห็นเงาเงามาทางเนี้ย
ใช่เมื่อกี้มันวิ่งมาแล้วมันก็สวนออกไป จริงๆถ้าพี่เปลี่ยนจากงำเป็น alternate คลิกซ้ายที่แม่งฮาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย มันมันจะคงแบบเฮียเฮียเลือดกูไหลเลือดกูไหลเลือดกูไหลเฮียแล้วอะไรเงี้ย
มัน
นั่งก่อน เจ็บสาหัส
ไปโดนอะไรมาพี่
โดนเซรางับมั้ง เลือดเหลืองเลย
โดนพี่เตะด้วย
อืม โดนเขาเตะเนี่ยแหละ
ได้ได้ยินดังอุ้ยทีนึงอะ
อืม เตะกูสะดุ้งเลยอะ
แต่ไม่เป็นไรผมฆ่าเซราไปแล้วตัวนึง
อืม
แหมตัวเล็กกระจีเดียวโถ่
<chuckles>
พี่โทษนะ
โถมันหายไปไหนวะ มันรอดได้ไงวะ
มันล็อกหลบไหม
โทษนะพี่พี่บอกตัวเล็กกระจิตเดียวพี่เที่ยวผมไปสู้เป็นยังไงเลือดผมแม่งเต้นทีขนาดเนี้ย
อืม
เออนั่นเลย
เดี๋ยวว่าแต่กัดเลยแค่มันเอาเล็บนิ้วตีนข้างขวาข้างซ้ายนิ้วก้อยแม่งมาเกี่ยวผมผมก็ตายแล้วพี่
ถ้ามันมาสวนมึงนี่ผมตะตายเลยอ่ะ
ตาย ตายแบบงงๆเอ้ากูไม่ได้ทำอะไรมึงก็เนี่ย
โอ้โหเสียดายเซลา
เสียดายสิละ
อะฮะ
เสียดายเสียดายกินเนื้อไม่ได้แต่ก็อยากฆ่า
ฮะ เชื่อแหละรู้จักสภาพที่วิ่งตามเมื่อกี้ได้เชื่อ
เสียดาย
อืม
จริงๆไอ้กด alternate กัดแหละแต่ว่ากลัว stamina ไม่พอไล่ไง
อืม
ไม่กูเห็นตอนเล่นกินเนื้อไม่เห็นไล่ใครออกเป็นตายขนาดนี้เลยแม่งเอ้ย
<laughs> เออกูเห็นด้วย บวกหนึ่ง แม่งโอ้โหเล่นไอ้นี่นะโอ้โหบวกบวกอื้ออื้อ
เวลาเล่นกินเนื้อกูไม่เคยเห็นล่าใครหนักเท่านี้
อืม
พอเล่นกินพืชที่นะอื้อหือล่าเขาอย่างกับกินเขาได้
อืม
กูเลยจะซื้อ
อืม
เออ
เหนื่อยเลย
เราแม่ง เรามาทำอะไรตรงนี้นะลืมแล้ว
เราไปเซาเพนไม่ใช่เหรอตั้งนานแล้วยังไม่ได้ไปสักที
เออ จะไปจะไปเจอแต่อะไรก็ไม่
ไม่ถึงสักที
ทำไมพี่
เอาคนไปทำอะไร
ต้องการคนมากระทืบเซรา
ทำไม
อ๋อเราเล่นกินพืชอะดิ
ครับ
นั่นเลยดิเรา เราก็ทำไม่ค่อยลงดูดิแม่งบางทีแบบ
นั่นไงนั่นไงทางซ้ายริมริมทะเลน่ะทางซ้าย raptor raptor โจมตีออกจากป่าให้ไม่ตกใจเล่น เอาเอาเดินออกมาให้กัดเฉยเลย เอาผู้เล่นใหม่เหรอ
เซราอยู่ในป่าว่ะพี่มอส เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
อันน่าโดน
เรียบร้อย
พี่พี่
นี่แต่อีกทีหนึ่ง อ่าโดน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
กูก็นั่งทัวร์ชิวจัดเลย
อืมขอบคุณนะที่ช่วย
บอกพี่ ผมก็อยากช่วยนะพี่แหละถ้าผมไม่ได้ติดฝีดแล้วก็เลือดแดงอ่ะ
<laughs>
พี่พี่มีเสียงแรปเตอร์อีกตัวหนึงว่ะ
ไหน raptor อีกตัวหนึ่ง
เอาตรงปะ ทำไมตอนไปเล่นกินเนื้อเราแม่งไม่ได้ค่าบ่อยขนาดนี้วะพี่
อืมแต่จริงๆถ้ามันเล่นเซรามันกินรีเลือดมันจะได้สู้เยอะกว่านี้นะ
ใช่
อันนี้โหต้องมานั่งรอเลือดรี
น่าเลย ไม่น่าเชื่อว่าเรากินพืชอะเอาตรงปะ
เฮ้ยเจอเซราสีเดียวกับพี่มอสว่ะ
เหรอ
อยู่บนเขา
ไม่ผมเลือดรีชาร์จจังหวะคือกินเห็ดก็ได้ มา
ใกล้มืดยังอ่ะ อ้าว ใกล้เวลาของพี่แล้วนี่ว่า
อ้าวใกล้แล้วโทษนะโทษนะ
อืมน็อก น็อกทอนอลทำงาน
เรากินพืชพี่
อ้าวเออเนาะ กินพืชอัพน็อกทอนอลอ่ะ
แม่งเอ้ย
เซรากินน้ำอยู่เนี่ย
โอเค เดี๋ยวไปแป๊บนึง
ตบ
บีดอยู่ บีดอยู่
ตรงนี้ลูกเซราตายสองตัว
อันนี้เขาเลาะ
<laughs> ลูกลูกเซราอีกแล้วเดี๋ยว
จุดเกิด จุดเกิด จุดเกิด
<laughs> นอน นอนไปไหนล
ลองนอนู
ก
พี่พี่ดูนะเขาเรียกว่านอนแต่เขาไม่ตบไปหลายศพแล้วพี่วง
<laughs> สองตัวเหรอ โอ้ยเขามันพาพวกเมาคืนไปเนี่ย
ชัดเลย
ว่าอย่าง มอยจะแจกแต้มดิตรงเนี้ย
สามตัวว่ะ
อย่าละ ถอยก่อนได้ไหมอะผมไม่มีเลือดอะ
ไม่ได้อะ ติดอ้วกว่ะสโน
อย่าละ
โดน
โอ้โหต้องจับตาย
ทีผัว
ใช่
ทีผัวไปดี มาดิ
พี่มาทางผมพี่มาทางผมพี่มาทางผม
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โดน
อุ้ย เอ้า อุ้ย โดนกับผัวตายเลย
เอา
เลือดพี่ส้มอยู่แล้วไง
อ๋อ สโนสโนมันมาสโน
ไปเล่น ไปเล่นทูดอนดีกว่า
อีกแล้วเหรอ
เออ กระโดดเกาะ
stamina ไม่พอว่ะ
ไม่พอ
<coughs>
stamina ไม่พอแล้วเนี่ยหมดละ น่าจะตาย
ไม่ไหวพี่
ใช่ ตายละ
เบนซ์น่ะเหรอ
ใช่ ตาย ตาย
ไป ทูดอน
เดี๋ยว ลงน้ำดิครับรออะไรอ่ะ
อุ้ยเชี่ยมาเพิ่มมันมาเพิ่ม
ใช่มันมาเพิ่ม
มันมาเพิ่มพี่
เอ้า
มาเพิ่มอีกผม
เกิดใกล้ๆกันเลย
เรียบร้อย ตาย
เกิด เกิดใกล้ๆเลย ตัวอะไรวะนะฆ่ากัน
ทูดอนเหรอ
เออเออ พี่เกิดตรงใกล้ๆเลย ตัวอะไรวะนะฆ่ากัน อ๋อ แรปเตอร์ มีทูดอนตัวใหญ่
โอ้โหพี่มอสเกิดไหนดีกว่า โอ้โหเป็นเกิดเอเพน
มันวิ่งตามผมไม่ทันหรอพี่ผมรอดวะ
เออรอดก็รอด
อ้าว
พี่เกิดอีทเพน
อ่าโอเคอีเพนเหมือนกัน
อยู่ริมทะเลเลยอยู่ข้างๆอ่า ใครไม่รู้อ่ะ
ใช่เปล่าข้างๆใคร
อืมใครไม่รู้อ่ะ
ไหนอะไปอยู่ริมเลอะพี่มอสอยู่ไหนอะ
นี่ก็อยู่ริมทะเลกินศพ raptor อยู่ไอ้นี่มันจกไส้มาให้เนี่ย
ไหนอะ
เอา location ไหม
เอา
เดี๋ยวผมตายแล้วไปหาพี่ดีกว่า
เออมาเด
ต้องฝึกหน่อยทีนอน เล่นเปรียวๆไม่ไหว
อืม
มันต้องใช้เทคนิคอยู่
ใช่
เมื่อกี้ตบมันตายแล้วมันก็ไม่นี่
วิ่งขึ้นเหนือไปทางขวา
ตายอ่ะ นั้นตก อยู่ไหนดี
โอ้ยเจอหมูแต่กินไม่ได้เดี๋ยวตาย
นี่ตรงเนี้ยไอ้นี่มันแบะไส้ให้กินเนี่ยตรงพี่อ่ะ มากินเลย
เห็นละ
โตคูณห้าน่าจะแป๊บเดียวโตอ่ะ
เดียวโต
โอ้เสียงเบนซ์ป่ะน่ะ นี่เบนซ์เหรอ
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราจะเป็นจิ๋วจี๊ดกันอีกรอบนึง
จิบจี๊ด
จิ๋วจี๊ดจิ๋วจี๊ด
แล้วตอนจิ๋วจี๊ดเรื่องเราโคตรแสบเลยตอนจิ๋วจี๊ด
<laughs> สโนว์แสบไปคนเดียวไฟไม่พักเลยเอ้าพี่ลืมเปิดอินฟราเรดว่ะเออเฮ้ยสว่างโลชีวิตเรากลับมาสว่างอีกแล้วครับผม
อืม โหเมื่อกี้ก็สว่างนะไอตัวนั้นอะไม่ใช่ไม่สว่าง
ฮะ R U เฟอ๋อ สีพี่เจ็บไหม
เจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ด ไอซี ถ้าถ้าจะบอก where ที่ไหนต้องถามมันว่าอะไรนะ where เนี่ย where ใช่
อืม ไอ้เซิร์ฟสกาวหรือเปล่าวะเนี่ย
ฮะนี่เราเล่นอยู่เซิร์ฟอะไรเนี่ย
เซิร์ฟ ไม่ เซิร์ฟสกาวอ่ะ มี มี มีคนชื่อเนี้ยคนหนึ่งเล่น raptor
อ้าวเหรอ
น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิด
โหตัวเราโตโคตรไวเลย
อืม มายังสโนวี่
ยังพี่
เฮ้ยออฟขั้นสองได้แล้วอ่ะอัพขั้นสองก็ต้อง Nocturnal สินะ
หมดละ นี่อยู่ไหนกันนะ
อีทเพน
อยู่นอตเทิร์น
วิ่งลงมาได้นะ
เอาไป อันแรกปรับนอตเทิร์นก่อนเลย
อ๋อเอาวิ่งไวไปก่อนนะ
มีเพจของผมเป็นอะไรวะ
อ่า
รออยู่
ศูนย์เฉยเลย not
Nocturnal เรียบร้อย <coughs> มันฆ่า raptor ได้หรือมี raptor มาตายตรงนี้
รู้สึกว่าเขาจะฆ่า raptor ได้นะ
ว้าว
มัน full ดาวมันฆ่า raptor ได้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
อือ
นี่เขาได้จนฟูเลย
น่าจะ full แล้วมั้ง
ถ้าจะตายไปน่าจะไวกว่า
แอมแบ็ก
เนี่ยเล่นเซิร์ฟเลยนะ
ไอซีด หรือเปล่า ใช่แหละ Are you have more friend One more หรือเปล่า อีกหนึ่งอะ
อืมใช่
ใช่ใช่วันมอ
M O R E ป่ะวันมอเนี่ย วันโม
อ๋อ
หิวหรือเปล่าหิวก็มากินในตัวเล็กเออเดินลงมา
เอาเพจนะคน
อ้าวกาลิแม่งเดินมาเตะพี่เฉยเลย เตะไม่เข้าด้วยนะ
เดี๋ยววาร์ปเดี๋ยวให้คุณอาวาร์ปมาพี่ใช้สิทธิ์วาร์ปหมดแล้ว
โดนไปสองทีดิ หายเปรี้ยวยัง
เอ้ย
โหแล้ว frame rate ร่วงจริงๆนะปรับอะไรก็ร่วงหมดอะ
แฮะ พี่กูข้าวสองขีดแรปเตอร์แน่เลยเนี่ย เอาไม่ใช่เว้ยแรปเตอร์เป็น เอส เว้ยสองขีดเป็นอะไรอะกาลิ
สองขีดเป็นไอ้กะไอ้ไดโลไดไดโลไดโลโพซอไดโล เจลิโดนงับไปสองทีหายซ่าเลย
หายไปไหนละ
<laughs> ไม่รู้
แต่กูจะตายอะ
<laughs> นี่ไงผูกมิตรเสร็จแล้วเห็นไหมนี่แรปเตอร์น้องแรปเตอร์มานอนข้างๆแล้ว
ถึงขั้นผูกมิตรเลยเหรอ
เออ น้องมายืนข้างๆแล้วเนี่ย
รอเขาโตก่อนแล้วเราค่อยกินเขา
เฮ้ยขนาดนั้นเลย